ธุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการถวายภัตตาหาร ถวายการอุปถัมภ์ ในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วางมือลงนะ ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะคงไม่นานหรอก ถ้าไม่พูดอะไรเลยก็ อยากพูด อยากพูด ก็เลยเป็น อะไรที่ให้เราได้ แสดงออกถึงความรู้สึก ที่เราได้สื่อสาร เชื่อมโยง ที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นบุญเป็นกุศล ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ คณะสงฆ์ได้จาริก แดนพุทธภูมิ จากที่เคยมาติดต่อ ปี แต่ว่าจนมาถึงช่วงโควิดที่ แพร่ระบาดที่เราทั้งหลายทราบดี ก็เลยงดไปด้วยความจำเป็นหลายท่านก็ คงจะ ได้ รับรู้ถึงการ เปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ ไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับพวกเราก็คือความเคารพ ความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ต่อสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจของพวกเรา อันนี้ต้องใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจของพวกเรา เพราะว่า คำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยศักดิ์คือความเป็นใหญ่สิทธิคือความสำเร็จ เรามีความเป็นใหญ่ ในความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย สิ่งเหล่านี้ก็นำให้เกิดความสำเร็จ ให้เราได้มากราบมาไหว้ ให้เราได้มาบวชให้เราได้มาสักการะบูชา อย่างที่พวกเรามาในวันนี้ พวกเราทั้งหลายเนี่ยโชคดีนะ โชคดีไม่รู้จะใช้คำไหนให้สมกับคำว่าโชคดี เพราะหลายคนที่ มีมากกว่าเราบางคนก็มาไม่ได้ บางคนมีเวลาก็มาไม่ได้ บางคนมีศรัทธา แต่ไม่มีเวลา บางคน มีศรัทธา มีเวลา แต่ว่าไม่มีทรัพย์ ไม่มีกำลังที่จะมี ผู้นำพา หรือว่าสามารถที่จะมาได้ ฉะนั้นการที่พวกเราได้มาในแดนพุทธภูมิเนี่ย จะต้องอาศัยอะไรหลายอย่างที่เป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม ทั้งบุญเก่าที่เราไม่รู้ ทั้งบุญใหม่ที่เรามีความเพียรพยายาม แต่ว่าเราทั้งหลายก็คือผู้โชคดี ที่เราสามารถที่จะ มีโอกาส ทั้งในส่วนตัวเราที่ ยังร่างกายแข็งแรงไปมาได้ ซึ่งหลายคนในช่วงโควิดที่เราทราบ บางท่านก็ป่วย บางท่านก็ เป็นอะไรที่น่า น่าสงสารจากการพลัดพราก จากการสูญเสีย หรือว่าชีวิตของหลายคนก็ ไม่แน่นอน ชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งผู้ที่สามารถที่จะรอดชีวิต และก็อยู่ได้จนมาถึงทุกวันนี้ อันนี้ถือว่าโชคดี ฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยให้พวกเราได้ดีใจภูมิใจในชีวิตของตนเองนะ ถึงแม้เราจะมีปัญหาจะมีอุปสรรค หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งทุกคนก็มี ปัญหาภายนอก ที่เราต้องเกี่ยวข้องกับผู้คน ปัญหาภายใน ในสุขภาพในจิตใจของพวกเรา ซึ่ง ทุกคนก็คงจะรับรู้ด้วยตนเองว่า แต่ละคนก็มีความทุกข์ แต่ละคนก็มีปัญหา แต่ว่าเราจะมีสติมีปัญญา ที่เราจะสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ แต่ว่าเราก็จะต้องเข้าใจ คำว่าเข้าใจเนี่ยเป็น เป็นคำที่มีความหมายมากนะ จะว่าเป็นการปลดเปลื้องความทุกข์ก็ได้ เป็นการบรรลุก็ได้ อาจจะไม่ใช่การบรรลุแบบเข้าถึงธรรมที่สุด ถึงมรรคถึงผล แต่ว่าเป็นการดับทุกข์ ในจิตใจของพวกเราได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจในทุกเรื่อง ให้เกิดความเข้าใจ ปัญหาความสงสัยอะไรอะไรต่างๆ มันก็จะบรรเทา ถ้าเรายังไม่เข้าใจ ก็ให้เราทำใจ ทำใจ แล้วให้เราได้ศึกษาสิ่งเหล่านั้นให้เข้าใจ การทำใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องอดทนนะเพราะว่าบางครั้งบางทีมัน มันฝืนความรู้สึก ที่เราจะต้องยอมรับ ด้วยความรู้สึกที่เราไม่เข้าใจ ซึ่งความไม่เข้าใจมันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยทุกข์มาก หรือว่ามีความรู้สึกเสียใจมากน้อยใจมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ ทรมานทรมานจิตใจ ทุกข์เหล่านั้น ให้เบาลง ให้สามารถที่จะอยู่กับความทุกข์นั้นได้ถึงแม้ว่าจะยังมีความทุกข์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยโชคดีนะ ที่พวกเราเนี่ย สามารถที่จะ อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีชีวิต จนสามารถที่จะเดินทางมาที่ อินเดียแดนพุทธภูมิ เกิดขึ้น ฉะนั้นในเบื้องต้นจึงอยากให้เราดีใจภูมิใจอย่าน้อยใจในชีวิต อย่าเสียใจในชีวิตจน ใจเสีย จนไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้ บางคนเสียใจนะแต่ว่าสามารถคืนมาได้ คือใจมันยังไม่เสีย มันยังสามารถที่จะแก้ไขได้สามารถที่จะ หาพลัง อะไรที่จะมาต่อยอด ให้มันฟื้นให้มันดีขึ้น แต่บางคนใจเสีย คือมันเหมือนหมด มันเหมือนไม่อยากจะทำอะไรมันเหมือนไม่อยากจะลุกจะสู้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเสียใจได้แต่ว่าอย่าใจเสีย แล้วก็ให้เราภูมิใจ ที่พวกเราสามารถที่จะมาต่อยอด คุณค่าให้กับชีวิต คือชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่าอยู่แล้ว แต่เราจะเอาคุณค่าของชีวิตมาต่อยอดให้เกิดคุณค่าให้มันยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร อันนี้พวกเราทั้งหลายก็รู้นะที่พระอาจารย์พูดเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้ คือชีวิตของพวกเราเนี่ย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐ เมื่อเราได้ลาภอันประเสริฐแล้ว เราจะเอาลาภอันประเสริฐนี้ไปต่อยอด ให้เกิดความดีให้เกิดคุณค่า ให้ได้ลาภอันประเสริฐที่มันจะยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร พวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา จนได้มาถึงที่นี่เนี่ย อันนี้คือลาภอันประเสริฐ แล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาต่อยอด มาต่อยอดให้เกิดคุณค่า ซึ่งเราก็จะต้องให้ความสำคัญด้วย เราจะต้องใส่ใจด้วย คือถ้าเรารู้ว่าอะไรมีคุณค่าเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญ ความสำคัญนั้น เราก็จะไม่ได้ คุณค่าเราก็จะไม่ได้ หลายครั้งที่เราเสียใจหลายครั้งที่เราร้องไห้ หลายครั้งที่เราคิดแบบ ถ้าคิดย้อนกลับไปจะไม่เป็นอย่างนั้นจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ เราสามารถที่จะได้โอกาส แต่เราไม่ใช้โอกาส เราได้อยู่กับครูบาอาจารย์ได้อยู่กับผู้รู้บัณฑิต หรือว่ามีโอกาสทำอะไรหลายอย่าง แต่บางคนไม่ใส่ใจไม่ตั้งใจไม่เอาประโยชน์ แม้แต่การที่พวกเราได้มาอินเดีย เราได้มาเหมือนกัน แต่เราอาจจะได้ไม่เหมือนกัน ตั้งแต่รูปแบบการเป็นอยู่ มาเหมือนกันนะ แต่ว่าหกท่านได้บวช อันนี้บุญมันมันเพิ่มขึ้น เป็นส่วนตัว เรามาเหมือนกันหลายคนก็มีความศรัทธาที่แบบ ต่อยอดให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ แต่ถ้าเรามาแล้วเราไม่ได้ต่อยอด ไม่ได้สร้างอะไรที่ให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้นไป อันนี้แม้แต่พระซึ่งอาตมาเองก็พูดบ่อยๆว่า พวกเรามาด้วยศรัทธา ฉะนั้นเราจะต้องรักษาศรัทธา แล้วเราก็จะต้องสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นให้มันยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นวันนี้เป็นบุญที่พวกเราได้มาต่อยอดได้มาสร้างคุณค่าให้กับจิตใจของพวกเรา และปีนี้ก็ถือว่าพิเศษอีกปีหนึ่ง คุณแม่ทั้งสองขอขออภัยทั้งคุณแม่ด็อกเตอร์ทั้งคุณแม่แก้ว ได้มา ร่วมสร้างบุญสร้างคุณงามความดีที่พวกเราได้เห็น ทางพระอาจารย์เอง กับคุณแม่ทั้งสองก็มีความผูกพัน ด้วยบุญด้วยธรรม ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่แก้วตั้งแต่หลายปีที่พระอาจารย์มาอินเดียก็นิมนต์มาฉันที่นี่นิมนต์มาพักที่นี่ ทั้ง ขอทั้งนิมนต์ อยากให้พระอาจารย์มาจำพรรษาที่นี่แล้วก็ รับเป็นเจ้าภาพร้อยองค์ ให้พระอาจารย์หาพระมา แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์เหมือนคุณแม่แล้วบอกว่านิมนต์ให้พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดเลยว่างั้น <laughs> มาอยู่ที่นี่พาพระมา ร้อยองค์คุณแม่จะรับเป็นเจ้าภาพเองดูแลตลอดพรรษา อาจารย์ก็สาธุคุณแม่ คือได้ฟังก็ชื่นใจแล้ว แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า บางอย่างเราอยากทำนะแต่มันทำไม่ได้อย่างที่เราคิด เพราะว่าบางทีมัน มันต้องยอมรับความจำเป็นแต่ละคนแต่ละท่านมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ก็ได้แต่พูดบอกว่าถ้ามีโอกาสนะแม่แก้ว ถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็จะมาเยี่ยมมาพักมาปฏิบัติหรือว่าจำพรรษาอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง จนปีนี้ก็ได้มาพัก โดยคุณแม่ได้นิมนต์มาโดยท่านพระอาจารย์มหา ธีรเพชรซึ่ง เป็น จะเรียกว่าบุคคลที่แบบ พอดีพระอาจารย์ไม่มีเบอร์ติดต่อทางวัดแต่พระอาจารย์มาหาท่านอยู่ที่นี่ ท่านแจ้งไปก็เลยเป็น เป็นอะไรที่แบบง่ายขึ้นแบบไม่ต้องอะไรมาก ถามเรื่องอะไรเรื่องอะไรพระอาจารย์ท่าน เป๊ะเป๊ะชัดเจน พระอาจารย์จะพักกี่รูปจะพักกี่ห้องมีห้องโน่นนั่นนี่ อะไรแบบ ให้เลือกก็เลย อาจารย์ก็เลยตัดสินใจเอา คุณแม่นิมนต์มาฉันที่นี่ก็นอนที่นี่เลยไม่ดีเลยบอก เห็นคุณแม่บอกคุณแม่แก้วบอกว่า ย้ายตั๋วอีกเพื่อที่จะอยู่รอรับพระอาจารย์เหมือนกัน ก็เลยได้มาพักที่นี่ได้เป็นบุญนะฮะ แล้วคุณแม่ด็อกเตอร์แม่ชีทัศพรก็ถือว่าเป็นกำลังกำลังหลักในการดูแลอุปถัมภ์ โดยเฉพาะด็อกเตอร์พิญญรักษ์ ขออนุญาตยืนขึ้นนิดนึงนะ อันนี้เป็นเจ้าภาพหลักที่ อุปถัมภ์ดูแล ถวายปัจจัยในการเดินทางของคณะสงฆ์ครั้งนี้สามล้านบาท สาธุ แล้วก็โยมเก่ง กับครอบครัว อ่าอันนี้ก็เป็นกำลังหลักอีกท่านหนึ่งอาสาธุ สาธุ แล้วก็คุณแม่อริรัตน์แล้วก็สามเณรเป่า อันนั้นอีก ท่านหนึ่งที่ดูแลอุปถัมภ์แบบเต็มที่สาธุกับคุณแม่ก็ครอบสาธุ แล้วก็อีกหลายท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ถ้าเอ่ยชื่อทั้งหมดสงสัยจะไม่ได้ฉันมาเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าดูแลอุปถัมภ์มาเป็น ส่วนที่สำคัญทั้งเมืองไทยก็ดีทั้ง ไปธุดงค์ก็ดีธรรมยาตราก็ดีจนมาอินเดียในครั้งนี้ อาตมา พูดตรงๆแบบโลกๆว่าชื่นใจในบุญในธรรมในคุณงามความดี ที่เป็นอะไรที่พวกเราได้ส่งเสริมกัน พวกเรานี่มีดีกันทุกคนนะ ถ้าเราเอาความดีมาเป็นเครื่องส่งเสริมกัน ความดีนั้นก็จะเป็นเครื่องที่จะให้พวกเราได้สื่อสารสร้างความสุขสร้างคุณค่าในการเป็นอยู่ร่วมกัน ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะมีอะไรบกพร่องหรือว่ามีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าเราสามารถที่จะ ฝึกจิตฝึกใจในการที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันแสดงออกมา ด้วยความโลภความโกรธความหลงซึ่งพวกเราก็มีนะแม้แต่อาตมาแต่พวกเราก็ใช้สติใช้ปัญญามองเห็นโทษเพียรที่จะละสิ่งเหล่านั้น แล้วเอาความดีในจิตใจของพวกเรา มาใช้ให้มากๆเอาธรรมะเอาความเข้าอกเข้าใจมาใช้ในการเป็นอยู่ร่วมกันให้มากๆสิ่งเหล่านี้ก็จะยังให้เกิดความสุขเกิดคุณค่า ในการดำเนินชีวิตในการทำหน้าที่ในการประพฤติในการปฏิบัติ อาตมาต้องขอกราบขอบพระคุณ พระมหาเถระครูบาอาจารย์ที่เมตตาให้โอกาส อาตมาและก็ญาติโยมได้ให้การอุปถัมภ์ ในการเป็นเนื้อนาบุญ ในการจาริกในการเดินทางในการแสวงบุญครั้งนี้หลายท่านมีภาระธุระมาก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการที่ท่านได้ เมตตาให้พวกเราได้มีโอกาสได้ ร่วมอุปถัมภ์ในการเดินทางของ คณะสงฆ์ในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนา คุณแม่ด็อกเตอร์เมธีทัศพรพร้อมคณะ ที่ดูแลเป็นหลักในการเดินทางอนุโมทนากับคุณแม่แก้วที่ได้กราบนิมนต์ได้มาพักได้มาใช้สถานที่ ในการปฏิบัติก็ดีในการทำพันธกิจหรือว่าหลายๆอย่างที่เป็นการอำนวยความสะดวก แล้วก็เกินร้อยมากนะเกินร้อยคือคุณแม่ อยากได้อะไรอยากอยู่ตรงไหนโน่นนี่อะไรคุณแม่แบบเต็มที่มาก ก็ขออนุโมทนากับคณะ ที่ดูแลทุกส่วนทั้งที่เดินทางก็ดีที่อยู่ที่นี่ก็ดีและกับพี่น้องชาวอินเดีย หรือว่าหลายๆท่านที่อยู่พุทธคยาเห็นใส่บาตรเมื่อเช้าแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน ท้ายที่สุดอาตมาในนามตัวแทนคณะสงฆ์ ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติร่วมกัน ขอจงเป็นพลังเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้พวกเรามีความมั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นใจในการประพฤติในการปฏิบัติเชื่อมั่น ในการที่พวกเราได้เข้ามาสู่ธรรม ในการที่จะฝึกฝนตนเองในการสร้างบารมีเพื่อให้เกิดคุณค่าให้เกิดความเจริญในการดำเนินชีวิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ในช่วงโอกาสต่อไปคงจะให้พรนะญาติโยมก็เตรียม ตรวจน้ำรับพร เหลือเวลาอีกประมาณสามสิบนาที ให้ได้ตักอาหารพอดี ตั้งจิตอธิษฐาน แผ่บุญแผ่กุศลแล้วก็อธิษฐานจิตในความปรารถนา ขอพลังแห่งบุญจงส่งให้เกิดความสำเร็จ ขอคณะสงฆ์ได้ แผ่เมตตาให้กับญาติโยมแผ่บุญกุศลให้กับ ทุกจิตทุกวิญญาณ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวัมเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปชิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เพียนติโย วิวัญชันตุสัพ นาสัตตุมาเตภวัตวันตราย สุขีเทคายุโกธนสิเลสเนจังวุตตาปจายโน ตาโร ธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกธนวัต สิริวัตโก ยสวัตโก วัตโก ตโกสุขวัตโก โหตุสัพพทาทุกขโร ยาเวลาโส กาสตุจปัต อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเต ชยเสติทนังลาภังโสติภคยัง ภรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุต จยาสวาสตวานสาจะอายุจะ วัสสิ วันตุเตภวตุสัพพมังการัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต รังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ านุภาเวนัสทธา วันตุเต ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เอวะทวายานมัทายานมัน ยานวิปุสนายะ ยาวะเทวาอิมาสกายาสาธิติยายาปนายา เวหิงสุป รติยาพรหมจริยัน ยาเอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวท นอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัสส จะภาสุวิหารโรจ ติ ทีนี้กราบพระพร้อมกัน